อ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge.
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันนี้วันพุธถูกไหมคะ
ครับ
วันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคม วันที่เรามาถึงแล้วเราก็ทักทายกันด้วย สารพัดเพลงเลยแชทแชทดดแชทแชทดดดฮิวอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาร้องงี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
อืมถ้าเขาไม่ร้องงี้เราก็จะร้องอย่างเงี้ย <laughs> บางทีการร้องเพลงไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับ original ที่เขาอยากร้อง
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากร้องอะไร
ถูก
ถูกป่ะเพราะถึงเวลาไม่มีใครมาตรวจจับคะแนนเรา
ถูก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังเวลาที่เปิดเพลงให้ฟังให้คุณรู้สึกสบายนะคะ คุณอยากจะฮึมฮัมร้องอะไรก็ร้องไปเถอะ
อืม
เพราะในช่วงเวลาแบบนี้บ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย การทำงานวันนี้เนี่ยมันช่างอึดอัดเหลือเกิน เพราะว่าบรรยากาศมันอึนอึนเมื่อวานคุณผู้ฟังส่งข้อความมาอึนทั้งนั้นเลยคุณพี่กวงเห็นปะ
อา ใช่ ๆ แบบว่ามีปัญหาเรื่องการทำงานอืม
เมื่อวานมีปัญหาเรื่องเจ้านายเรื่องที่ทำงานหรือเราได้หยุดมาชิ้นสักสามวันเราจะรู้สึกเริ่มอึนรวมไปถึงบรรยากาศที่มันแบบ
อืม
อึนอ่ะมันไม่ใช่อึนฝนด้วยมันอึนฝุ่น
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยห่อเหี่ยวนิดหน่อยวันนี้คุณผู้ฟังที่ เมื่อวานห่อเหี่ยวนิดๆวันนี้เป็นไงกันบ้างคะส่งข้อความของคุณมาได้นะคะอ้อมจะทวนชื่อเพลงสักนิดหนึ่งอรุณสวัสดิ์จากคาร์ดิฟครับโอเคครับอรุณสวัสดิ์ครับฝั่งอังกฤษเป็นยังไงบ้างครับอากาศแจ่มใสดีไหมครับ เอ คิว ไอ เท่าไหร่ครับต่อกันที่เริ่มกันเลยไม่ใช่ต่อไหนวะใช่ไหมคะเราก็มาที่โรงอาหาร Get Like Me นางฟ้าเอ็นดูคนใจง่ายเห็นว่าช่วงหลังเพลงอ้อมจะดูเบาดูสดใสใช่ไหมเพราะวันนี้น้องใหม่ดาวิกาชม
อืม
ชมว่าอ้อมสวยกว่าเขาอะ
มีมารยาทหรือเปล่า
ไม่อยากจะคิดว่าน้องใหม่เป็นคนพูดปดเลยเราต้องคิดยังไงดีนะเนี่ย
<chuckles> อือฮึ
ใหม่ดาวิกาถึงขั้นบอกเราสวยกว่าน้องเนี่ย
อืม
เขาเป็นคนเราไม่ควรคิดว่าเขาเป็นคนพูดปด
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเทคว่าเขาอะคิดว่าเราสวยกว่าจริง
อืมเขาชม เขาชื่นชมเรา อืม
เขาเป็นคนช่างดูแลผู้สูงอายุเกิน ป๊าดนะคะอ่ะคุณผู้ฟังส่งข้อความของคุณมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากฟังเพลงจะพยายามสำหรับใครที่ขอเพลงเดิมทุกวันเราไม่ติดอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าถ้ามีคนอื่นขอเพลงอื่นด้วยในนักร้องเดียวกันอาจจะต้องรอดูซิว่าเป็นยังไงมันยากอะเนาะพี่กวงนะ
ใช่ครับ
เปิดเพลงเดียวกันทุกวันบางคนก็จะบอกว่าอยากฟังเสียงคนนี้แต่ขอเป็นเพลงคนอื่นอ้อมก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรเลยอะ ขอไทยทศเพลงแดงกับเขียวคุณผู้ฟังขออ้อมยากอ้อมไม่ได้มีทุกเพลงทำไงดีอะต้องขอโทษด้วยนะคะส่วน ข้อความบอกว่าหลายคนทักว่าดูจากไลฟ์นึกว่าอังคารคลุมโปง
<chuckles>
คือเราต้องจอยค่ะเราต้องจอย
ใช่
trick or treat ใช่ไหม
Trick or treat ใช่
เออเราต้องจอยคุณผู้ฟังมันจะฮาโลวีนอยู่แล้วอ่ะ
ถูกต้องๆ
มันคือวันจันทร์หน้า
อือฮึ
สา สิบเอ็ด ตุลา
ใช่ครับ
ดีนะไม่ตรงกับวันศุกร์
อือฮึ
โอ้โหถ้าตรงกับวันศุกร์นี้ก็ไม่ออกจากบ้านอีก เป็น <coughs> โรคอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งคุณผู้ฟังก็แสดงว่าหลายคนก็ดูผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน หรือว่าดูผ่านออนแบบออนไลน์อะนะ มันก็เลยจะได้เห็นกันว่าเราก็มีการจัดบรรยากาศนู่นนี่นั่นนะคะ ที่คุณเห็นอยู่ที่กำลังพูดนี่ คุณต้องเห็นหน้าจริงนะ อันนี้หน้าคนนะคะ คุณผู้ฟัง ไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าเอฟเฟกต์นะคะหน้า
เอฟเฟกต์อยู่ข้างหลังครับ
ไม่คนละหน้านะคะ คุณผู้ฟังที่อยู่หน้าใหม่เนี่ยหน้าจริงนะคะหน้าจริง
<chuckles> อือฮึ
แต่ถ้าคุณเห็นว่ามีเลือดอาบแล้วให้พูดอยู่เนี่ย เอ๊ะไม่ใช่แล้วนะคะ อาจจะดูตาลายสักนิดหนึ่งก็คือคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่าบ้านอยู่แถวหนองแขม เอ คิว ไอ ซัดไปหนึ่งร้อยสิบสี่
อือฮึ
เขาบอกว่าแต่พี่อ้อมเชื่อไหมครับพอเลยมาสักห้ากิโลพอถึงสวนสาธารณะของกทม
อืม
ปริมาณแถวสวนบางแคพิรม เอ คิว ไอ หรือสี่สิบแปด
อา จริง
มันก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นไปได้เขาก็เลยบอกว่ารู้สึกมีความหวังว่าอืม รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะเนาะก็ เอ คิว ไอ มันก็จะกินบริเวณกว้างประมาณหนึ่งนะคะคุณฟังเป็นห่วงๆอ่ะแต่ว่าต้นไม้เป็นสิ่งสำคัญนะ
ใช่
ต้นไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญปริมาณรถก็เป็นสิ่งสำคัญในขณะเดียวกันการก่อสร้างก็เป็นสิ่งสำคัญและก็สภาพภูมิอากาศและสภาพอากาศในของแต่ละห้วงเวลาก็สำคัญอันนี้ก็ต้องยอมรับเหมือนกันเพราะบางคนอาจจะคิดว่าหน้าหนาวเรากำลังจะได้แบบเปิดตัวหายใจกันลึกๆบางคนบอกว่าอ่ะไม่ได้อีกแล้วเว้ยต้องเอาเอาลงอีกแล้วคือมันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วแต่นะ ก็อยากเอาลงก็ได้แต่คุณต้องมั่นใจว่าปอดแข็งแรงอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมีผลกับ ทางเดินหายใจ
ระบบทางเดินหายใจ ถูกต้อง
เขาเขาก็บอกกันเลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ เอ คิว ไอ ประมาณนี้ให้ระวังด้วยนะคะแล้วที่สำคัญโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้อยากเอามาทักกันนะคะแต่คุณผู้ฟังน่าจะคุ้นกับ อาร์ เอส วี ขึ้น คุ้นกับชื่อแต่ไม่จำเป็นต้องลงไปทดลองเป็นนะคะ อาร์ เอส วี เนี่ยเขาจะเป็นในเด็กซะส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราจะได้ยินว่ามันเป็นเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของติดเชื้อทางเดินหายใจเหมือนกัน
ใช่ ๆ อือ
แต่ล่าสุดฝรั่งบอกมาแล้วว่ามันมีโอกาสไปด้วยกันกับไข้หวัดใหญ่
ใช่
ได้อย่างดีเลยทีเดียว
ผู้ใหญ่ก็ติดได้
คือตอนนี้คือเด็กเนี่ยติดง่ายๆอยู่แล้ว
ง่ายกว่าใช่ครับ
แล้วก็มีมาอีกช่วงอายุหนึ่งคือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงวัยก็คือแบบคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเนี่ยอาจจะติดได้ง่ายก็คือหกสิบอ่ะ
ครับ
หกสิบอัพแล้วมันไปได้ดีด้วยกันกับไข้หวัดใหญ่ด้วยนะมันนวลเนียนมันอาจจะทำให้เข้ามารวมตัวกันแล้วอาการมันก็แบบอาจจะเห็นไม่ชัดว่าจะเป็นอะไรกันแน่เพราะแต่ละอันก็แบบไข้ขึ้นสามสิบเก้าหายใจหอบเหนื่อยถูกปะ
ใช่ครับ
มันมันมีความเป็นไข้อะแล้วถามว่าโควิดที่กำลังจะมา
อืม
ก็บอกว่าโควิดก็มีความเนื้อนวลเดียวกับไข้หวัดอีก
ใช่ ใช่
อะไรแหวเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าถอดแมสไหมแล้วแต่แต่บางคนบอกว่าไม่ถอดยิ่งช่วงนี้เพราะสังเกตตัวเองว่า สองสาม ปีเนี่ยพอใส่แมสตลอดเวลาเป็นหวัดน้อยลง
อืม
ภูมิแพ้น้อยลงเอาที่สะดวกใจเลยค่ะอะไรที่ทำให้คุณดูแลตัวเองได้ดีและมันทำให้คนรอบข้างคุณรู้สึกปลอดภัยคุณทำเลยแต่ถ้าคุณอึดอัดเราก็ไม่ต้องใส่แต่ถามว่าไอ้แมสเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง หนึ่งละเอาว่าเรื่องของสารคัดหลั่ง ถ้าเขาเป็นก็ไม่กระเด็นโดนเรา
ใช่
ถูกไหมน้ำมูกน้ำลายอะไรไอจามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วย
ใช่ ต้องครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเจอคนไม่ใส่
อือฮึ
และเขาปกติดีก็อย่าไปอะไรนะแต่ถ้าคนที่ป่วยนิดนึงใส่ไว้มันก็ช่วยคนอื่นได้เยอะพอสมควรค่ะ
ใช่
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ